ถ้ามาดูหนทางสู่การเป็นรัฐบาลของพรรคก้าวไกล และการเป็นนายกรัฐมนตรีของหัวหน้าพรรคอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่แม้ว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนกาบัตรปาร์ตี้ลิสต์กว่า 14 ล้านเสียง กับเก้าอี้สสแบ่งเขตอีก 113 เขตเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นหนทางที่ราบเรียบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันคงไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายเดียวกันที่ยังต้องรอให้ตกผลึกเกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้ประธานรัฐสภาเท่านั้นค่ะ การหาเสียงหนุนจากสวเองก็เป็นด่านสำคัญ แล้วมันยังมีเรื่องราวร้องเรียนที่ยังคงอยู่อีกมากมายทีเดียวนะคะ อย่างกรณีล่าสุด ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุ่มเสี่ยงต่อสถานภาพของพรรคด้วย นั่นก็คือกรณีที่มีข่าวมาจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ที่ได้ประชุมพิจารณาคดีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร อดีตทนายความของพระพุทธอิสระ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกล เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกมาตรา 112 และนำมาใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการต่อเนื่อง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ นายธีรยุทธ์อ้างในคำร้องว่าแบบนี้ค่ะ มีการยื่นคำร้องขอลงวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 เพื่อให้อัยการสูงสุด ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกลแล้ว แต่อัยการสูงสุดมิได้ดำเนินการภายใน 15 วันนับตั้งแต่ที่ได้รับคำร้อง ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติให้สอบถามอัยการสูงสุดว่ามีคำสั่งรับหรือไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอ ถ้ามีคำสั่งรับคำร้องขอดำเนินการอย่างไร ผลการดำเนินการเป็นอย่างไรก็ให้แจ้งศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมีคนมองเหมือนกันนะคะว่าผลของคดีอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้ แต่มันจะได้ถึงขนาดนั้นจริงๆไหมดิฉันสอบถามเพิ่มเติมเป็นความรู้จากรองศาสตราจารย์ณรงค์เดชสุรโฆสิตจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะว่าจริงๆแล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงมันจะไปช็อตถึงการยุบพรรคได้หรือไม่ อาจารย์อธิบายแบบนี้นะคะว่าตามรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยหลักการตามมาตรา 49 เรื่องการล้มล้างการปกครองนั้น สามารถยื่นผ่านอสสให้รับหรือไม่รับคำร้องได้อสสมีเวลา 15 วันในการพิจารณาค่ะทีนี้ถ้าดูตามที่ศาลมีคำสั่งออกมา มองได้ว่าผู้ร้องเนี่ยน่าจะนับวันจากที่ยื่นเลยว่าครบกำหนด 15 วันแล้วไหมแล้วอสสยังไม่มีคำสั่งออกมาทางใดทางหนึ่งในข้อเท็จจริงแล้วอสสอาจจะกำลังมีคำสั่งออกมาก็ได้ค่ะดังนั้นศาลที่มีคำสั่งให้อสส มีมติออกมาว่าจะรับหรือไม่รับให้ชัดเจนเนี่ยคือศาลต้องการจะทราบให้ชัดว่าคำสั่งของอสส.จะเป็นยังไงค่ะเพราะถ้าเกิดว่าอสส.รับที่จะพิจารณานั่นหมายความว่าเรื่องจะยังคงอยู่ที่อสส.ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงจะเป็นไปตามข้อกฎหมายที่ร้องมาแล้วแล้วจากนั้นอสส.ค่อยพิจารณาอีกทีว่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญด้วยเหตุนี้หรือไม่แต่ทีนี้ถ้าอสส.บอกว่าอสส.ไม่รับที่จะพิจารณานั่นหมายความว่าผู้ร้องสามารถร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงได้แล้วอำนาจในการพิจารณาต่างๆก็จะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเลยนะคะทีนี้พอมาถึงเรื่องผลแห่งคดีอาจารย์ณรงค์เดชอธิบายแบบนี้ค่ะว่าถ้าเฉพาะคำร้องนี้นะก็คือให้หยุดเรื่องการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วหยุดการเอามาใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งดังนั้นผลที่จะได้มากที่สุดนั่นก็คือการสั่งให้ยุติการกระทำนั่นคือจะบอกว่าการแก้กฎหมายหรือการเอานโยบายแก้มาตรา 112 เนี่ยไปหาเสียงได้แค่นั้นค่ะแต่ที่มีคนมองกันว่ามันอาจจะไปไกลถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกลหรือเปล่าอาจารย์บอกว่าคือมันก็อาจจะมีการขยายความนั่นก็คือเอาผลการพิจารณาของศาลไปร้องกับกกต.ตามพรบพรรคการเมืองเพื่อร้องให้ยุบพรรคเหตุเพราะว่ามีการแก้ไขกฎหมายอันอาจจะเป็นการล้มล้างการปกครองเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างคงต้องรอผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเสียก่อนซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะแต่ถ้ามองในความเห็นของอาจารย์ว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายแล้วมันจะมีโทษมีอำนาจแก้ไขเรื่องการดำเนินคดีเพิ่มโทษลดโทษอะไรเหล่านี้เนี่ยในมุมมองของอาจารย์นะดูจะไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองตามมุมมองที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าทีนี้ในเรื่องราวของคุณพิธามันคงยังไม่จบเท่านี้นะคะเพราะว่า ยังมีการดำเนินการของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ขอให้คุณพิธาเนี่ยเปิดเผยข้อมูลการขายที่ดิน 14 ไร่ที่ปราณบุรีขายไป 6,500,000 บาทว่าเป็นการขายในราคาที่มันต่ำกว่าเคยแจ้งกับปปช.ไว้ว่าที่ดินผืนนี้มูลค่า 18 ล้านบาทอันเป็นเหตุให้สงสัยได้เหมือนกันว่าทำไมขายในราคาต่ำกว่าประเมินดังนั้นก็อยากจะให้แสดงเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้สังคมได้รับทราบให้ชัดเจนเพราะคุณเรืองไกรก็บอกว่ามันก็ต้องเปิดเผยในฐานะที่คุณพิธาเนี่ยบอกมาโดยตลอดว่าจะเป็นนายกคนที่ 30 นั่นเองค่ะ
ดิฉัน